สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมเองตั้งใจอยากจะมาแบ่งปันนะครับ ความรู้และก็กำลังใจให้กับหลายๆท่านเลยนะฮะที่กำลังกังวลเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของอาหารนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของทุนทรัพย์ที่เราจะต้องไตร่ตรองในการซื้ออาหารนะครับ ในช่วงที่เราจะต้องเก็บตัว ที่ผ่านมานะฮะในช่วง 3-4 เดือนเนี่ยนะฮะได้ รักษาสุขภาพนะครับ ได้ลดน้ำหนักแล้วก็เพิ่มในมวลกล้ามเนื้อขึ้นมา ก็จะได้ความรู้จากทั้งประสบการณ์ตรง ได้ความรู้จากทั้งหนังสือ แล้วก็จากความรู้จากภายนอก เอามารวมกันนะครับ แล้วก็เอามาย่อยให้ทุกท่านได้เข้าใจได้ง่ายขึ้น ได้คลายความกังวล ได้มีความสุขมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการรับประทานอาหารในปัจจุบันนะครับ 1นะครับความรู้ที่เราได้รับมาจากแต่ดั้งแต่เดิมเลยนะฮะ1ก็คือเรารับประทานอาหารต้องครบ3มื้อ 2เราจะต้องรับประทานอาหารที่เป็นหมู่หลักก็คือข้าว สิ่งเหล่านี้เนี่ยผมเองได้ความรู้ใหม่มานะครับว่า เราไม่จำเป็นจะต้องรับประทานอาหารให้ครบ3มื้อนะครับ จะเป็นมื้อเดียวก็ได้ จะเป็น5มื้อก็ได้ ขอแต่ในวันนั้นเนี่ยนะครับมีการรับประทานอาหารได้สารอาหารที่ครบ อย่างช่วงที่ผมอยู่ออฟฟิศนะครับ ผมอยู่แถวพญาไทนะครับ ในช่วงเช้าผมเองก็จะ รับประทานอาหารค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็จะมีโปรตีนกับผักเป็นหลัก แล้วหลังจากนั้นมันอิ่มมากเลยครับ บางทีก็เลยรับประทานอาหารเพียงแค่มื้อเดียวหรือ2มื้อ ผมได้อ่านเจอนะครับผลงานวิจัยจากหลายทางนะครับ บอกว่าการ fasting หรือการอดอาหารนี้เนี่ยนะฮะก็สามารถทำให้มนุษย์เราอยู่ได้ แถมอยู่ได้เป็นเดือนๆนะครับ สังเกตได้จากเด็ก 13 คนที่ติดอยู่ในถ้ำขุนน้ำนางนอนนะครับ ดื่มแต่เพียงน้ำนะครับ ไม่ได้รับประทานอาหารนั่นเอง มีผลงานวิจัยออกมานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการ fasting หรือการอดอาหารนะครับ การอดอาหารหรือการงดอาหารในบางมื้อเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะครับ เป็นที่ฮือฮามาเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ที่เรียกกันว่า IF หรือ Intelligent Fasting นะครับ ก็จะช่วยลดความอ้วนแล้วก็รักษาสุขภาพ เช่นเบาหวาน เช่นพาร์กินสัน เช่นอัลไซเมอร์ ใช้เซลล์ที่ สึกหรอหรือเซลล์ที่เสียหายนั้นเนี่ยเอามา burn เป็นพลังงานใหม่นะครับ หรือเอามารีไซเคิลใหม่นะครับทำให้ร่างกายมีความแข็งแรงขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมเองมองว่าก็คงจะต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ด้วยเช่นกันครับ และอย่างที่สองที่ผมกล่าวไปเมื่อครู่เกี่ยวกับเรื่องของข้าวหรือคาร์โบไฮเดรตนั้น ตอนแรกคิดว่าเป็นหมู่อาหารหลัก แต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับ อาหารที่สำคัญที่สุดที่เป็นหมู่หลักก็คือ โปรตีนนะครับแร่วิตามิน มาจากทั้งปลาทั้งหมูทั้งเนื้อทั้งพืชตระกูลถั่วทั้งธัญพืชบางชนิดนะครับ ดังนั้นทุกท่านคงเลือกได้ถูกแล้วใช่ไหมครับ ระหว่าง 1 ก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป 2 ก็คือสมมุติเป็นไข่สักฟองหนึ่งท่านจะเลือกสำคัญที่สุด
อะไร
ก็คือน้ำสะอาดครับผมขอแนะนำให้ดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ1 ลิตรครึ่งขึ้นไปนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เสียเหงื่อหรือผู้ที่ออกกำลังกายก็ขอให้ดื่มอย่างน้อยวันละ2 ลิตรขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะทำให้ไตของเราทำงานได้โฟลว์หรือปกตินั่นเองครับผมจึงขออยากจะแบ่งปันข้อมูลที่จำเป็นเหล่านี้ให้กับทุกท่านได้ทราบเพื่อเป็นกำลังใจและก็มีความสุขมากขึ้นขอบคุณครับ